ออก้ามะพร้าวภาษาอังกฤษพูดว่า
Coconut.
อันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวยเลย อันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวย
อ่ะจบเทปนี้ได้ละ สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ All and Mom
ฮอลลีวูด
รายการ All and Mom Toy Review ของเรานะคะก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการรีวิวคุณแม่คุณลูกนะคะหรือว่าอะไรที่มันกำลังฮิตติดชาร์ตหรืออะไรนะคะก็ส่งมาให้แม่ได้มารีวิวในสไตล์ของ 4อได้นะคะช่วงนี้เขากำลังเห่อะพวกตัดกระดาษระบายสีวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการรีวิวของเราบางครั้งเนี่ยไม่ต้องไปซื้อของอะไรแพงๆหรือว่าไม่ต้องใช้สิ่งของอะไรก็ได้เรามาเนี่ยแค่ให้กระดาษเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างกิจการให้เขากันนะคะว่าวันนี้เราจะให้ทำอะไรเอาเป็นว่าวันนี้แม่หากระดาษมาให้แค่นี้แหละที่เราจะทำกันวันนี้กติกาของเรานะคะก็คือแจกกระดาษให้เด็กๆนะคะแล้วเรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรแล้วแต่วันนี้คือปล่อยให้จินตนาการของเขาได้พรั่งพรูเลยแล้วก็ให้เขาได้ใช้สมาธิให้เต็มที่แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำอะไรวันนี้อุปกรณ์แล้วก็มีอะไรบ้างครับ
มีกรรไกรดินสอ
แล้วก็
กาว แล้วก็กระดาษ
โอเคโหวันนี้อุปกรณ์นี่คือ
หนูมี
ของในบ้านเลยไม่ต้องซื้อเลย
กาวดินสอ กรรไกรกระดาษค่ะ
ค่ะ เราใช้ในสิ่งที่มีในบ้านนี่แหละให้เขาทำมันก็ได้ แล้วก็นั่งอยู่เขาไปด้วยคอยช่วยเหลือเขาได้อะไรเขาไปเนี่ยมันก็ได้การใช้ความเป็นครอบครัวได้ใช้กิจกรรมยามว่างกับครอบครัวเนี่ยคือก็ได้ผลเหมือนกันนะคะอ่ะพี่ออเริ่มแล้วนี่คืออะไรคะตูด นี่หนูกำลังทำอะไรอยู่
จะทำวงกลมแต่ว่ามันออกมาไม่สวยก็
อ๋อไม่เป็นไรทีนี้เวลาเราใช้กรรไกรเราต้องค่อยๆตัดเข้าใจไหมคะเพราะมันคมมากใช่ไหมโอ้นี่อาก้าสีมาด้วยเพื่ออาก้าจะมาทำอะไรคะ
เดี๋ยวตัด
บอกว่า
ใส่เสื้อผ้าให้เขาหน่อยใส่เสื้อผ้าให้เพื่อนหน่อย
อันนี้ใส่แล้ว
ไม่เราใส่สีเข้าไปเราจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นเสื้อแค่ไหนกางเกงแค่ไหนไง เขาเรียกว่าใส่เสื้อผ้าให้เพื่อนใส่กำไลยางแหวนใส่ยาง
ไม่ต้อง
สร้อยคอก็ยังไม่มีเลย
ไม่ต้องผู้ชาย รองเท้า
วันนี้เป็นการรีวิวที่ง่ายดีเว้ยเฮ้ยสบายแม่ไปหน่อย นี่เห็นไหม
ลูกพับเหรอ
อะไรก็ได้ที่หนูอยากเรียก
มะพร้าว
นี่อาการลูกอะไร
ส้ม
โอเคพี่เอาเรียกอะไรคะมะพร้าวใช่ไหมคะ โอเค
น้องทาสีส้มไปเอาเลย
รองเท้าใช่ไหม อ๋อมะพร้าว โคโค water โคโคไล
โคคุมา
โคตี้ใช่เหรอวะ โคโคมาทำไมอ่ะ
โคขุน
อุ้ยอาก้ามะพร้าวภาษาอังกฤษพูดว่า
โคโคนัท อันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย
โคโคนัท อ่ะของแม่เสร็จแล้วจากจินตนาการของลูก ออก้าเสร็จหรือยังพี่ออ แม่เรา
เสร็จแล้ว หมี เสร็จแล้ว
ไหน อะไรไม่ ไหนแม่ดูไม่ได้เห็นอยู่กำลังเหลือบอยู่ไหนดูออก้านี้อ๋อไม่ได้ออก้าว่าคนออก้าได้อะไรจากการทำรูปนี้มั่งครับ
จินตนาการ
อ๋อ เฮ้ยอย่าโหดังดิ ได้เรียนรู้เรื่องสีใช่ไหม ใช่ไหมออก้าก็จะไปคิดได้ว่าออก้าอยากให้แขนสีอะไรขาสีอะไร ตัวสีอะไรเพราะฉะนั้นออก้าจะต้องคิดมาก่อนถูกไหมพี่ออได้อะไรคะ
หมี
หมีแล้ววันนี้ที่หนูทำรูปหมีหนูได้อะไรจากการทำรูปหมีมั้งคะ หนูได้อะไร
ความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์หมายความว่าไงคะ ก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัวนะคะไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเลยใช้ของมีที่บ้านเนี่ยมาทำจูนเชื่อว่าที่บ้านทุกคนมีเพราะฉะนั้นลองทำเล่นกันดูนะคะมันก็ได้ใช้เวลาว่างสักครึ่งชั่วโมงนี้ได้วาดภาพดีกว่าครึ่งชั่วโมงไปให้เด็กจับโทรศัพท์มือถือทั้งวันนะ สำหรับ EP นี้เราลากันไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกัน EP หน้านะคะกับรายการ All and MOM Toy Review พี่ออบ๊ายบาย
อันนี้สวยอ่ะ
มากเลยค่ะ